สี่กุมาร ลูกเจ้าแดงมะเร็งนะคะ แม่ไปพามาแล้วเนาะ ให้เอาน้องมาดูแลก่อน แล้วเดี๋ยวให้เขา ชับร่างชับเนื้อชับตัวหน่อย ก็คือให้เขาแข็งแรงหน่อย แล้วก็ค่อยพาไปไว้ที่วัดเนาะ คือ ก็อย่างที่ทุกคนทราบ อ้อยก็ไม่ได้มีพื้นที่มากพอที่จะดูแลเด็กๆอะนะคะ คำว่าบ้านเช่าเนาะ <laughs> มี มีบริเวณให้ ให้เด็กๆอยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ดีมากแล้วอะค่ะ แต่ถ้า มันหลายตัวเกินมันก็ไม่ได้เนาะ ยิ่งน้องหมามันต้องใช้พื้นที่ และที่สำคัญคือหมาน่ะมันเห่าอะไรแบบนี้ค่ะ มัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในวันข้างหน้า อ้อยก็ช่วยได้เพียงแค่นี้ค่ะ ก็คือ ช่วยเอามาดูแลให้เขาหายบาดเจ็บก่อนเนาะ แล้วดูหมัด ดู แล้วอ้อยจะออกไปซื้อยาเห็บหมัดนะคะ แล้วก็พวกแป้งเห็บหมัดด้วย คันยุบยิบยุบยิบอะ กินอาหารกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ก็ให้อยู่ในกรงนี้นะในคอกใหญ่นี้ก่อน มีน้ำมีอะไรให้เรียบร้อย ให้กินอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็ได้นอน ดูที่ตาค่ะเห็บ อืมดุบดิบดุบดิบ เนี่ยเดี๋ยวกะว่าทำอะไรให้เสร็จในบ้านแล้วเดี๋ยวจะออกไปซื้อแป้งเห็บหมัดกับยามา เพราะว่าตัวเท่านี้ถ้าเกิดเอาไปทิ้งอ่ะ มันต้องตายแน่นอนแล้วนี่ดูตานี้ นี่นี่นี่ นอน อืม อือหือ เฮ้ย นี่ค่ะ อ้อยจะ รีบ คือถ้าไม่ช่วยมันก็ต้องตายอะค่ะ เพราะว่าแดงมันไปคลอดเอาไว้แถว แถวข้างบ้านคนอะ เขาก็ไม่ได้เลี้ยงไง เห็นแล้วก็สยองพองขน เราก็พลอยคันแทน คือแดงมันไม่เลี้ยงเพราะว่ามันก็เจ็บที่มิอ่ะ พอมันเกิดแล้วมันให้กินนมไม่นานเท่าไหร่มันก็ทิ้งมันก็ไม่เอาลูก แล้วลูกก็โซซัสโซเซอยู่ข้างถนนคนที่เขาสงสารนั้น เขาเห็นอ้อยไงว่าอ้อยให้อาหารเด็กๆอยู่แถวนั้นเขาก็เลยแบบ เรียกให้มาดู เฮ้ย หัวจะปวดมาก เดี๋ยวอ้อยจัดการเด็กๆก่อนนะคะ